เรื่องจริงของแฮร์รี่พอตเตอร์ที่ J.K. Rowling ยังไม่กล้าเขียนไว้ในหนังสือ ความจริงแล้วลิลลี่และเจมส์พอตเตอร์มีลูกด้วยกันสองคน คนแรกทุกคนรู้ดีว่าคือแฮร์รี่พอตเตอร์ ส่วนอีกคนยังไม่รู้จักชื่อ พอได้หายไปในคืนที่คนที่คุณก็รู้ว่าใครโจมตี ก่อนที่มือปราบมารและสมาชิกภาคีจะมาถึง เรื่องนี้แม้แต่คนในภาคีก็ไม่รู้ เพราะว่าลูกชายที่ไม่เปิดเผยชื่อนั้นเป็นคนผิวสี ซึ่งตามกรรมพันธุ์แล้วทั้งตระกูลของแฮร์รี่ไม่มีใครเป็นคนผิวสีเลย หรืออาจจะเป็นลูกมักเกิลที่ทั้งสองรับมาเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมก็เป็นได้ แต่ในคืนที่ลอร์ดมืดวอลเดมอร์เข้ามาโจมตีนั้น ลิลลี่ได้ปกป้องแฮร์รี่โดยเสกมนต์คุ้มกันแฮร์รี่ ส่วนเจมส์ก็ทำเช่นเดียวกับลูกชายอีกคน เมื่อลอร์ดมืดได้ทำร้ายร่างกายเด็กทั้งสองคน ลิลลี่และเจมส์ก็ได้เสียชีวิตลง แต่ก่อนหน้าที่เจมส์จะตาย ก็ได้เสกกุญแจนำทางไว้ที่กระดิ่งของเล่นอันหนึ่ง ไว้กับลูกชายผิวสี แต่ไม่ทันได้เสกให้แฮร์รี่ เขาก็เสียชีวิตลงก่อน คืนนั้นเอง ลอร์ดมืดร่ายคาถาพิฆาตใส่เด็กทั้งสอง แต่อย่างที่พวกเขารู้คาถานั้นได้สะท้อนกลับสู่ตัววอลเดมอร์เอง เนื่องจากเจมส์และลิลลี่เสกคาถาปกป้องไว้ทำให้ลอร์ดมืดสูญเสียพลังจนเกือบตาย แต่ด้วยเศษวิญญาณที่แบ่งไว้ในฮอครัชทำให้รอดออกมาได้อย่างทุลักทุเล และลอร์ดมืดได้ทำรอยแผลเป็นไว้เป็นเครื่องหมายว่า เด็กทั้งสองคือผู้รอดชีวิตโดยที่แฮร์รี่ได้แผลเป็นเป็นรูปสายฟ้า ส่วนอีกคนได้เป็นรูปดวงจันทร์ เมื่อข่าวนี้ส่งไปถึงภาคี เหล่าภาคีก็ได้รีบมาที่เกิดเหตุ โดยที่สเนปนำมาก่อน แต่ก่อนที่จะถึงบ้านพอตเตอร์นั้น ลูกชายผิวสีที่มีรอยแผลเป็นรูปพระจันทร์ก็ดันไปจับโดนกุญแจนำทาง ที่เป็นกระดิ่งของเล่นที่เจมส์เสกไว้ทำให้เขาหายตัวไปอีกที่หนึ่ง มาทราบภายหลังว่ากุญแจได้พาเขาไปยังทวีปอันไกลโพ้นคือประเทศจีน และเมื่อเขาโตขึ้นโดยที่มีเอกลักษณ์คือผิวดำและแผลพระจันทร์เสี้ยว ใครๆก็ต่างพากันเรียกเขาว่าเป่าบุญจิน
开封有国
ขอบคุณครับ
包青天。